ถามว่าใช้เวลานานกี่ปีถึงจะเทรดนิ่งคะ ต้องนิยามก่อนครับว่านิ่งคือแบบไหน คือแบบว่า สามารถคาดหวังอัตราผลตอบแทนได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ ถ้าถึงระดับแบบว่าคาดหวังอัตราผลตอบแทนได้ก็10อะครับ แต่จริงๆเริ่มเป็นระบบจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าไม่แกว่งอะ จิตใจรู้สึกไม่ได้แกว่งตามตลาดเนี่ยจริงๆก็ประมาณสักปีที่3ปีแรกตอนอายุ25ตอนนั้นยังไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายครับสดสดใหม่ๆเลย ปีที่2แต่ปีที่2นี้ก็เริ่มแข็งแล้วนะ <chuckles> ปีที่2นี้ก็แบบว่ามันก็ชำนาญแล้วแหละนะครับแต่ว่าเรื่องจิตใจยังแกว่งอยู่ ประมาณปีที่5นั่นแหละครับถ้าจะใช้คำว่านิ่งนะคำว่านิ่งแบบว่าโอเคเราสามารถที่จะแบบว่าคาดหวัง ใช่ไหมคาดหวังแบบว่าจากการเทรดได้ก็ ประมาณปีที่5ใช่ไหมครับ ส่วนถ้า10ปีนี้คือแบบว่าโฟลว์เลยไหลลื่นลื่นปื๊ดเลยนะถ้าเกิน10ปีแล้วนี่คือลื่นปื๊ดเลย เทรดเมื่อไหร่ก็ได้ อือฮึ เพราะฉะนั้น ประมาณสัก5ปีอะนะครับถ้าจะใช้คำว่านิ่งนะแต่ว่ามันก็ บางคนอาจจะเร็วกว่านั้นมั้งไม่รู้สิใช่ไหมแต่อย่างที่ผมบอกว่า5ปีเอาจริงๆมันก็ประมาณครึ่งทางของ รอบเศรษฐกิจนะครับ คือ5ปีเราแทบอาจจะยังเราอาจจะเห็นทุกอย่างแค่ครึ่งหนึ่งอะฮะ10ปีเราจะเห็นทั้งรอบหนึ่ง แต่ถ้าแบบว่าเทรดมาปี2ปีนี่คือเห็นแค่เสี้ยวเดียวอะนะครับ มันแค่จะทำให้เราแบบว่าชำนาญในการเทรดมากขึ้นแต่เรื่องของจิตใจตรงนั้นนะครับผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ย นิ่งนะตั้งแต่ปีแรกแล้วเทรดแบบ <tsk> มั่นใจนะเรานิ่งนะเราแบบว่าเทรดก็ได้ตังค์นี่หว่าก็ได้ แต่ทีเนี้ยนะครับมันก็จะไป สุดท้ายมันก็จะมีความที่ มันยังมีเหมือนสิ่งที่เรายังขจัดไม่ได้แล้วกันเรื่องของความโลภหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็ยังมีอยู่บ้าง ใช่ไหม เออ แต่พอแบบโดนจังๆสักรอบหนึ่งอะครับ นะโดนจังๆสักรอบหนึ่งเนี่ย แม่งตาสว่างเลย ใช่ไหม เอาจริงๆก็คือถ้าใช้คำว่าคิดได้แล้วกันอย่าใช้คำว่านิ่งเลยดีกว่า คิดได้ก็ประมาณปีที่5ครับก่อนจะคิดได้นะเริ่มคิดได้หรือตาสว่างจริงก็ประมาณปีที่5ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเทรดขาดทุนนะกำไรนะครับใช่ไหมแต่มันอยู่กำไรบนความเสี่ยงที่เราคิดว่ามันก็มัน งั้นๆน่ะกระจอกอะไรเนี่ยแบบความเสี่ยงที่แบบกระจอก กูเก่งอะไรเนี่ย ใน5ปีแรกยังคิดว่ากูเก่งอยู่นะกูเก่งกู สบายอะไรเนี่ยไม่มีปัญหา กระจอกใช่ไหมไปแข่งไปขึงอะไรก็ได้รางวัลตลอดอะนะ ที่1ที่2ก็วนอยู่แค่นั้นน่ะนะครับ แต่อย่างที่ เมื่อวานไปอ่านอะไรมานะ <chuckles> เขาบอกว่าไอ้ตัวของพรสวรรค์นะครับ ไปอ่านการ์ตูนอะไรมาแน่เลยกู เขาบอกว่าพรสวรรค์นะครับ หรือไอ้ตัวของชัยชนะเนี่ยใช่ไหมฮะความสำเร็จมันสอนเราได้แค่ประมาณนิดหน่อย มันสอนเราได้แค่ประมาณนิดหน่อย มันแทบไม่ได้สอนอะไรเราด้วยซ้ำครับ ตัวของความสำเร็จเนี่ยใช่ไหมสิ่งที่เราทำได้มันเป็นแค่ ผลตอบแทนจากสิ่งที่เราทำได้แล้วกัน มันคือผลลัพธ์แล้วกันฮะความสำเร็จมันคือผลลัพธ์มันไม่ได้สอนอะไรเราหรอก แต่พอลองแพ้สักทีดิ อ๋อ จำได้ละ จากเชสฟาเบกัส ซึ่งคิดเหมือนผมเลยนะครับ จริงๆเป็นเรื่องที่เคยพูดมานานแล้วนะฮะว่าความสำเร็จเนี่ยนะครับชัยชนะหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้สอนอะไรเราหรอก มันเป็นแค่ผลลัพธ์จากการที่เรา พยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมฮะพอเราทำมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วมันก็เกิดเป็นผลลัพธ์สิ่งนั้นขึ้นมาเอง แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันไม่ได้ให้อะไรกับเราหรอกครับ มันก็ให้แค่ผลลัพธ์ที่เราทำไปนั่นแหละ ใช่เพราะว่าโคโม่ฮะโคโม่ก็คือทีมในซีเรียเนี่ยนะครับเพิ่งแพ้อินเตอร์ไป 4-0 ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้คุณเป็นทีมเล็กกว่าแล้วทำไมคุณไม่อุดเขาบอกยอมแพ้ 4-0 ดีกว่าจะต้องมา ตั้งรับนั่งอุดอะไรนะขอแพ้แบบนี้แหละนะฮะ ให้รู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้นะแพ้ 4-0 แต่เราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยว่าโอเค โคโม่จริงๆไม่เล่น เอาจริงคือเล่นดีกว่าอินเตอร์อีกแต่ว่า ประสบการณ์นะครับขาดความคมมันเป็นทีมแบบ ปั้นเด็กทีมน้องใหม่แต่มาอันดับสูงกว่ายูเว่โคโม่เวน <laughs> พูดแล้วกัดฟันเลยโคโม่นะฮะแต่คือ ตัวของเทรนเนอร์เขาคือเชสฟาเบกัสนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับมันก็คือ ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นจากพรสวรรค์ความเก่ง พรสวรรค์มันไม่ได้ทำให้อะไรเรามันไม่ทำให้เราคิดได้หรอกครับ มันไม่ทำให้เราแบบว่า คิดอะไรได้ขึ้นมาหรอกนะครับ แต่ว่าลองแพ้ดูสักทีสิ ใช่ไหม รู้เรื่องทีเนี้ย เราจะเรียนรู้จากสิ่งนั้นนั่นแหละครับเพราะนั่นคือใน5ปีแรกผมไม่เคยแบบว่าขาดทุนหนักๆแบบขาดทุนล่มจมอ่ะ <chuckles> มันก็เป็นการขาดทุนตามระบบขาดทุนเป็นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย จนนั่นแหละครับเข้าสู่ จริงๆมันแค่ปีที่3เองป่ะไม่ถึงปีที่5ปีที่3เพราะว่าตอนอายุ28ปีที่3ไม่ถึง5ด้วย ปีที่3นะครับก็เจอบทเรียนครั้งใหญ่ นะครับก็คือ นั่นแหละครับ ครั้งแรกเลยที่แบบว่า เขาเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวใช่หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็คือในปีที่3แตกโพะนั่นแหละครับ สติมาปัญญาเกิดนะครับเขาเรียกว่าตาสว่างอ่ะก็ตอนที่ นั่นแหละครับเจ็บหนักแต่กว่าที่จะกลับมาเทรดได้ก็คือปีที่5ไงกว่าจะกลับมาเทรดได้คือปีที่5เพราะนั่นคือ ตาสว่างแต่ปีที่3นะครับเพราะว่ามันเป็นการแบบว่าขาดทุนครั้งใหญ่ในชีวิตเลยใช่ไหมขาดทุนครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับ เขาเรียกว่าขาดทุนแบบหมดเนื้อหมดตัวนะฮะ <laughs> ก็ต้องกลับมาทำงานน่ะ <laughs> กลับมาทำงานสะสมประสบการณ์เก็บเงินนะครับแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามันเหมือนว่ามันเริ่มต้นจากมันไม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับมันเริ่มต้นจากติดลบ คือพอเราขาดทุนหนักอ่ะเราจะมีแผลใจ เราจะมีแผลใจแผลใหญ่ด้วย นะมันเหมือนกับ ถ้าคุณดูหนังหรือดูการ์ตูนก็ได้ครับ หนังจอมยุทธอะไรแบบเนี้ย เวลาพ่ายแพ้มาหนักใช่ไหมมันจะเป็นเขาเรียกว่า trauma PTSD อ่ะ <laughs> PTSD Post Trauma Stress Disorder นะครับก็คือเป็นความผิดปกติจากการที่ เพราะว่ามันเป็นความผิดปกติจากความเครียดซึ่งเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจใช่ไหม PTSD Post Trauma Stress Disorder นะครับมันเป็นความ disorder คือความผิดปกตินั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนครับมันจะเกิด PTSD สำหรับใครที่แบบว่าเทรดพอร์ตแตกหมดเนื้อหมดตัวมาพอร์ตแตก ใช้เวลาเป็นปีฮะของพวกนี้บางคนแม่งเพิ่งพอร์ตแตกมึงจะเอาคืนแล้วเหรอ จิตใจยังไม่ได้เลยจิตใจยังแกว่งสั่น อยู่อย่างนั้นน่ะนะครับมันจะเอาที่ไหนครับแค่วันสองวันมันจะกลับขึ้นมาไม่ได้เพ้อเจ้อนะฮะแต่บางคนคิดแต่จะเรื่องเอาคืนไงนะครับจะเอาคืนอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้อะไรฮะมันทำให้สุดท้ายคือใจมันยังไม่นิ่งอะฮะ มันยังแกว่งคิดแต่จะเอาคืนเอาคืนอยู่เพราะนั้นคือผลลัพธ์ที่ได้คือจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม แทนที่เราจะไป จัดการกับตัวเองได้แล้วคือตั้งสติกลับมาใหม่ใช่ไหมกลายเป็นแม่งสติหลุดไปเลยนี่เป็นบ้าเป็นบอไป เป็นบ้าเป็นบอไปเลยทีนี้ เพราะเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งสำคัญครับ เราเรียกว่า ผมเทรดมาปี1ปี2ปี ไม่แพ้เลยไม่ใช่ไม่ขาดทุนเลยนะเขาเรียกว่าไม่แพ้เลยก็คือแบบว่า ชนะหรือเอาคืนได้ตลอดอะนะครับ ปี2ปีก็คิดว่า mindset ตัวเองสุดยอดแล้วเทคนิคหรืออะไรพวกนี้ก็คิดว่าสุดยอดแล้ว นะครับแต่พอปีที่3อ่ะ เนี่ย ครั้งมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เทรดทองหรอกแต่ครั้งแรกที่เทรดทองเป็นชีวิตประจำวันแล้วกัน เทรดเป็นหลักอ่ะนะก็นั่นแหละ โดนตรงนี้นะครับ เต็มดอก นะก็คือในปีที่3ช็อก ปีที่4อ่ะ ปีที่4นี่คือ ดูแต่กราฟไม่เทรดเลย <chuckles> ปีที่4คือดูแต่กราฟไม่เทรดเลยไม่มีเงินด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มกลับมาทำงานด้วยอะไรนะครับก็คือแบบว่าไม่มีเงินต้องสะสมใหม่ กว่าจะเริ่มมาเทรดได้ก็คือประมาณปีที่5ซึ่งปีที่5เนี่ยตอนผมอายุ30พอดีมันก็ปีโควิดละ เข้าโควิดแล้วแต่ว่าตอนนั้นโควิดยังไม่ได้ระบาด โควิดระบาดในปีที่6ใช่ไหมปีที่6ก็คือปีที่มันมีโควิดนั่นแหละเราก็เลยรู้ว่าโอเคสิ่งที่เราเผชิญมาเรา happy นะครับก็คือ โควิดเป็นโอกาสทองของผมเลย ตั้งตัวได้อะฟื้นตัวได้ก็ตอนช่วงโควิดอะนะ <chuckles> นะที่โควิดใช่ไหมโควิดนี่คือคนล้มกันระเนระนาดใช่ไหม ผมมาฟื้นตัวได้ตอนช่วงโควิด ก็คือแบบว่าเรา ดำเนินก็คือเทรดมา เราเทรดมาจน ก็คือโควิดเนี่ยมันจะเป็นประมาณปีที่6ใช่เพราะอย่างที่ผมบอกว่าปีที่5ปีที่5นิ่งแล้วเพราะปีที่4ไม่ได้เทรดเลย ทำสมาธิอย่างเดียว <chuckles> ทำใจอย่างเดียวอะนะหาเงินมาเทรดอย่างเดียวอะ ทั้งปีอะปี2024ทั้งปีอะปี25ก็เริ่ม นั่นแหละนะครับปีที่5ก็เริ่มแล้วปีที่6ก็เริ่มรันมาจนเนี่ย พอปีที่10ก็ อย่างกับ มันก็โฟลว์อะฮะก็คืออันนี้ปีที่11แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ปีที่11แล้วตอนนี้อายุ36ใช่ปีที่11ปีหน้า12ปีแล้วนะครับก็นั่นแหละเพราะนั่นคืออย่างที่บอกว่า <chuckles> ต่ำๆนะ ใช่ไหม ถ้าจะนิ่งจริงผมว่า ไม่สิมันต้องลองขาดทุนตูมๆสักรอบนึงอะใช่ไหมมันต้องลองพอร์ตแตกแบบ เจ็บหนักๆสักรอบนึงอะอยากนิ่งไงมันต้องลองเจ็บหนักๆสักรอบนึงแต่จริงๆมันไม่จำเป็นหรอกครับ <chuckles> เพราะอย่างที่บอกว่าถ้า ฟังผมด้วยการแบบว่าด้วยการทำความเข้าใจจริงๆเนี่ยว่าความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมว่า อย่าคิดว่าการเทรดไม้เนี้ยจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่แต่ให้คิดในมุมที่มัน negative เลยในมุมลบเลยว่าการเทรดครั้งนี้จะเสียเงินเท่าไหร่ คิดแต่เรื่องเสียเงินครับอย่าคิดแต่เรื่องได้เงิน ถ้าคุณคิดว่าในการเทรดครั้งนั้นคุณจะเสียเท่าไหร่อ่ะ คุณจะมีแต่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณคิดแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ก็คือเขาเรียกว่าคิดเอาแต่ได้อ่ะ จะได้เงินคืนจะล้างแค้นจะ แก้มืออะไรนะถ้าคิดแต่ว่าเอาแต่ได้อ่ะ ใช่ไหม มันจะมีแต่เสีย อือฮึเพราะเราคิดด้วยความโลภครับ เราไม่ได้คิดตามข้อเท็จจริง ถ้าเราคิดตามข้อเท็จจริงอย่างที่ผมบอกว่าการคิดแบบมีเหตุผลเหนืออารมณ์ใช่ไหม อ่ะพูดตามเหตุผลง่ายๆครับการเทรดก็คือ โอกาสเสียกับได้มันก็ต้องมีพอๆกันน่ะ ใช่ไหมเพราะนั่นคือให้คิดแต่เรื่องเสียครับ ใช่คิดแต่เรื่องเสีย คิดแต่เรื่องว่ามันจะเสียเท่าไหร่ไม้เนี่ยแล้วคุณจะได้รู้เองครับว่า คุณจะวางเงินเท่าไหร่อะถ้าเสียเท่านี้เรารับได้ไหมเสียเท่านี้เราสบายใจไหมครับ เสียเงินให้สบายใจอะนะครับไม่ใช่คิดแต่จะเอาแต่ได้เพราะพอมันไม่ได้ปั๊บมันจะเกิดอะไรครับ panic แล้วครับ panic แล้วนะครับมันไม่ได้ตามเป้าอะไรแบบเนี้ยเออ งั้นสำคัญก็คือตรงส่วนนี้แหละครับก็คือการที่ว่าทำความเข้าใจว่า อย่าคิดในมุมที่ว่ามันจะได้เท่าไร ใช่ไหม ให้คิดในมุมว่าเราจะเสียเท่าไร ถ้าคุณไม่เคยโดนแบบสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบ ล้มละลายมาต่อหน้าเนี่ยคุณจะไม่คิดแบบนี้เด็ดขาดเชื่อผมเหอะ เพราะในก่อนปีที่3อะ ผมก็คิดแต่แบบนี้ครับคิดแต่ว่าจะได้เท่าไรเฮ้ยเราต้องใส่กี่ล็อตวะเราต้องใส่กี่สัญญาว่าเพื่อให้ได้ตังค์เท่านี้เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมเรามองเป้าหมายเป็นแบบว่าตัวเงินอย่างเดียวเลยว่าเราจะทำเงินได้เท่าไร เราไม่ได้มองเลยว่าเราจะเสียเท่าไรในการเทรดไม้เนี้ย คิดแต่จะชนะไม่เคยคิดเผื่อที่จะแพ้เลย คิดแต่จะชนะลูกเดียวอะ ใช่ไหม ทั้งๆที่ในความเป็นจริงครับนักรบที่แข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้คิดแต่จะชนะครับ <chuckles> มันไม่มีความไร้เทียมทานขนาดนั้น ความไร้เทียมทานคือนักรบที่มันรู้จักจุดเข้าตีจุดถอย จุดตั้งหลักตรงไหนควรซุ่มตรงไหนควรโจมตีมันตามหลัก อะไรครับพิชัยสงครามอะ คือพิชัยสงครามไม่ใช่การเอาทัพไปชนกันตรงๆอะ ใช่ไหมมันมีการหลบซ่อนมีการตีล้อมมันมีความคิดในเชิงจิตวิทยาอะไรต่างๆนานามากมายอะมันมีความยืดหยุ่นที่สูงมากเพราะงั้นคือการที่เราคิดว่าเราจะชนหน้าอย่างเดียวแล้วเราก็ชนะนั่นเป็นเรื่องที่มัน ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะนั่นแหละผมบอกว่า เวลาเทรดอะอย่าไปคิดเอาแต่ได้อย่าคิดว่าเนี่ยเทรดต้องใช้หลอตเท่านี้ถึงจะได้เงินเท่านี้ ผมก็มักจะพูดสวนกลับมาว่าอ้าวแล้วถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาแล้วคุณเสียเท่าไรอะ เออ ถ้าคุณบอกว่าคุณได้ประมาณสักเนี่ยอันนี้จะได้ประมาณสัก10,000เหรียญสมมุตินะ10เหรียญคุณได้10,000เหรียญเงี้ยอ้าวแต่ถ้าคุณผิด10เหรียญคุณก็เสีย10,000เหรียญเหมือนกันน่ะ ก็งงว่าทำไมคนเราถึงไม่คิดในอีกด้านหนึ่งผมเข้าใจครับ ว่าโดยส่วนหนึ่งก็คืออย่างของผมอะผมเข้าใจว่าเพราะเราเทรดไม่พลาดไง เออ เราเทรดได้กำไรตลอดอะใช่ไหมเราเทรดชนะตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยเผื่อใจที่จะมาเสีย นั่นแหละครับ มันก็เลยแค่ครั้งเดียวครับอย่างที่บอกว่า เรา พอร์ตแตกอะเราไม่ได้พอร์ตแตกจากการเทรดแบบผิดทาง10ครั้งนะครับ เราเทรดพอร์ตแตกด้วยการผิดทางแค่ครั้งเดียวร้อยทั้งร้อย ครั้งเดียวครับ คือพลาดแค่ครั้งเดียวอะ หมด เพราะนั่นคือถ้าเราผิดพลาดแค่ครั้งเดียวแล้วหมดมันหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าเรามั่นใจสุดขีดไง หมายความว่าเราเทรดเกินตัวไง overtrade อ่ะ มันก็เลยแบบว่าครั้งเดียวเจ๊งอ่ะ ใช่ไหมฮะ ในขณะที่อีก10ครั้งที่เราได้กำไรมาบวกเป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์นี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ใช่ครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเราไม่ได้ถอนเงินออกมาซะก่อนนะฮะ มีกำไร 1,000% แล้วก็ถอนเงินออกมาอะไรแบบนี้ จริงๆ 100% ก็ถอนแล้ว ถ้าเราไม่ได้แบบกำไรมาแล้วก็ถอนอ่ะ เพราะนั่นคือเทรดชนะ10ครั้งมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกครับ ถ้ามาแพ้แค่ครั้งเดียวอ่ะ ใช่ไหม แพ้ครั้งเดียวหาย 50% แพ้ครั้งเดียวหาย 30% อย่างเงี้ย นั่นแหละครับ การเทรดมันเป็นแบบนั้นคือเราผิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นครั้งใหญ่ไง แล้วทำไมเราไม่ลองนึกขึ้นบ้างว่า แล้วเราจะปล่อยให้มันผิดทางครั้งใหญ่ไปทำไมอ่ะ ทำไมหลายคนต้องรอผิดทางครั้งใหญ่ก่อนเนี่ย มันไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะอะไรฮะ เราสามารถที่จะกำหนดความเสี่ยงได้ตั้งแต่ตอนนี้ แต่ว่าเราอยากจะแบบเราผิดทางได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่เกินเท่าไหร่แค่ อันเนี้ยนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะฮะ